นะ มีคนมาด่าผมนี่จะมีคนเข้าไปกดชอบใจกดไลค์เยอะแยะหมดครับนะแม้ทั้งเพื่อนผมเองนะซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอน นะเป็นวิทยากรสอนพิเศษนะก็ยังไม่เข้าใจนะมึงจะไปสอนใครว่าได้วะ นะครับนะ เอาพวกเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้นะ คุณรู้สึกยังไงบ้างเอาไอ้เรื่องพระเนี่ยครับ ที่ เวลาไปบิณฑบาตเอาหมาบ้างเอาลาบ้างเอารถเข็นไปบ้าง หรือว่าไปยืนต่อแถวกันหน้าตลาดนัดบ้าง นะครับเอารถสองแถวขนพระมายืนอยู่หน้าตลาดสดบ้าง คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง คุณรู้สึกเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากหรือเปล่า นะ ผมว่าแม่งอยากจะกวาดล้างไอ้พระนอกรีตตรงนี้ให้หมดอยู่แล้วนะจะบอกให้นะ การทำบุญนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อจะได้บุญ ฉะนั้นคนไทยอย่าบ้าบุญ นะครับว่ามึงสติแตกไปแล้วหรือเปล่า นะ พระเนี่ยมึงจะแดกมึงก็แดกคนเดียวก็พอ นะก็เดินใส่บาตรมานะ พระธรรมคำสอนบทบัญญัติศีลเขาก็บอกไว้แล้วว่าครองผ้าห้าผืน การบิณฑบาตคือการเดินออกไปโปรดสัตว์ นะครับนะแล้วก็ได้อาหารมาแค่ประทังชีวิต นะครับแล้วก็กลับวัดจำวัดวิปัสสนานะเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะครับ มีคนบอกว่าอะไรครับ ก็ญาติโยมโง่ๆก็ปล่อยมันสิครับ ปัญหานี้แก้ง่ายมากเลยครับ ผมเป็นพระผมก็บอกโยมไม่ต้องใส่กันเยอะหรอกนะเพราะว่าคนมันเยอะคนละนิดก็พอคนละช้อนก็พอได้ไหม แต่มึงจะประเคนไปทำไมต้องเยอะตั้งแยะ ถ้ามันเต็มบาตรแล้วอาตมาขนไม่ไหวแล้วก็บอกก็ปฏิเสธได้ครับ เป็นพระก็ปฏิเสธได้ เพราะเอาไปทิ้งไปขว้าง ขนกันไม่หวาดไม่ไหว นะครับนะฉะนั้นพระโง่ๆแบบนี้นะมันจะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ไง แล้วก็ไอ้ญาติโยมก็เหมือนกันครับถ้ามึงทำบุญกันโง่ๆแบบนี้มึงจะได้ขึ้นสวรรค์ได้ไง นะเข้ามาเลยนะกูรออยู่ไอ้พวกที่ด่ากูทั้งหลายแหละมาในวันนี้ ใครไม่พอใจจะกด unfollow ไม่ว่านะที่นี่นะผมบอกแล้วว่าผมพูดให้คิดไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ แต่ผมทนดูไม่ได้ครับ พระแม่งเดินบิณฑบาตตอนเช้าแม่งเข็นรถเข็น เอาหมามาลากเอาลามาลากเอารถมาขน กลับไปถามมึงแดกหมดเหรอ นะ มีคนบอกว่า ก็ญาติโยมก็ศรัทธาศรัทธาก็ศรัทธานี่ครับ ก็ทำคนละช้อนก็ได้ ถ้ามันยังเยอะขอคนละครึ่งช้อนก็ได้ก็บอกญาติโยมนะครับคนมันเยอะ อาตมาขนไม่ไหวแล้วนะก็อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมมีส่วนในการที่จะถวายอาหารเลี้ยงชีพก็ตักบาตรคนละช้อนก็ได้ ถ้าเกิดมันเยอะมากมายขนาดนั้น ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องบางทีคนบางคนนะมึงตักคนเดียวคนอื่นไม่ต้องตักแล้วเพราะพระแดกไม่หมดแล้ว ใช่ไหมครับแล้วนี่ก็ยังมีคนไปอีกนะว่า ก็อย่าลืมเดี๋ยวที่วัดก็มีแม่ชีก็มีเด็กวัดก็มีคนยากคนจนมาขอ อาหารพระท่านก็เอาไปเผื่อ ทำไมพระต้องเอาไปเผื่อ ทำไมพวกมึงไม่มาช่วยพระเดินบาตรอ่ะ กูก็เห็นว่าสมัยก่อนพระบิณฑบาตก็มีลูกศิษย์วัดที่วินโตเดินตามไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้เด็กวัดหายไปไหนอ่ะ นี่ต้องให้พระคาบไปให้แดกถึงวัดเลยไง ฮะ พวกมึงแม่งเลยเถอะถ้ามึงอยากจะเผื่อแผ่ไปคนที่วัดมึงก็ขนไปเองทำไมต้องให้ลำบากพระขนไปด้วยวะ เอาจริงไหม ถ้ามึงคิดว่าเอ้ยที่วัดอาจจะมีคนมึงก็ขนไปเองสิ ทำไมต้องให้พระลำบากด้วย มึงจะทำบุญทำไมต้องให้พระลำบากกันอีก นะผมไม่รำคาญนะมึงไม่คิดนี่หว่า ปัญหามันแก้ง่ายนิดเดียวครับ คือสรุปกูจะสบายกูอยากได้บุญพระจะแบกจะเหนื่อยจะลำบากจะขนไปทิ้งจะขนไปขายกูไม่สนใจแต่กูได้ทำบุญแล้วกูได้ขึ้นสวรรค์แล้วเหรอ พวกมึงมันกำลังทำลายศาสนาไอ้เปรต นี่ก็พระผมผิดหวังในตัวพี่มากผมติดตามพี่มาหลายปีแต่เห็นโพสต์นี้ผมรู้เสื่อมศรัทธาพี่เสื่อมไปเลย ถ้าติดตามกูแล้วยังโง่ก็ต้องเลิกติดตามแล้วเดี๋ยวนี้พระแม่งรวยกว่าคนเนี่ยมึงไม่รู้หรือไง เอาคุณว่าจริงไหมผมว่าพระแม่งนี่แม่งรวยกว่าคนอีก มึงจะฆ่าไปทำไมล่ะครับ พระเขาก็ต้องหนึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีนะของการไม่มีกิเลส นะการบิณฑบาตก็เอาไปบิณฑบาตเพื่อแค่เลี้ยงชีพตัวเองครับ เขาไม่ได้มีบัญญัติว่ามึงจะต้องคาบไปฝากลูกศิษย์ก็ต้องคาบไปฝากยายชี ทำไมยายชีไม่ออกมาเดินตามพระล่ะครับถ้าอยากได้อาหารน่ะมึงทำไมมึงนอนรอแดดที่วัดกันเลยไง และส่วนไอ้พวกทำบุญกันเหมือนกันถ้ามึงอยากจะให้พวกนั้นมึงก็ขนมาให้เองดิทำไมต้องลำบากพระกูเบื่อมนุษย์พวกนี้จริงๆนะใครจะตัดต่อคลิปกูไปด่าอะไรก็ตามสบายนะ บ้าบุญไม่เข้าเรื่อง การทำบุญเนี่ย มันไม่ได้เพื่อจะให้เราขึ้นสวรรค์ มันเป็นเพียงแค่การฝึกให้รู้จักการแบ่งปัน ให้คนมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ก็ให้มันตามสมควรไม่ใช่ว่ามึงตักบาตรแล้วมึงจะได้ขึ้นสวรรค์กันกูไม่เชื่อหรอกมึงกำลังจะพากันลงนรก ใช่ไหมพระแม่งขนมันจะลำบากเหงื่อไหลโทรมกายนะเพื่อจะขนคาบของกลับตรงนี้นะมันเป็นภาพที่ทุเรศ นะถ้าผมเป็นพระนะโยมก็ไม่ต้องตักกันเยอะหรอกนะเพราะคนมันเยอะเหลือเกินแต่มาคนไม่ไหวขอเอาถ้าอยากจะทำนี่ขอคนละช้อนนะ นะ บางทีก็เอากลับก็ไม่ต้องเยอะหรอกนะใช่ไหมครับก็เอาแค่พอก็ได้หรือโยมสลับกันได้ไหมนะเอาโยมคนไหนจะตักวันจันทร์คนไหนวันพุธก็เพื่ออะไรคุณก็ได้ทำบุญเหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้ถ้าทำจนล้นจนเหลือ มันทำให้เกิด เราได้บุญยังไงวะ กูละเซ็งมากเลยนะไอ้พวกนี้เวลาพูดอะไรไม่ค่อยจะคิดอ่ะ รู้สึกโลกสวยเหลือเกินผมสำหรับผมรู้สึกทุเรศเอาแค่นี้กัน โดยเฉพาะพระที่แม่งต้องขนข้าวขนของขนาดนี้นะคือเป็นผู้นำทางความคิดนะพระเนี่ยต้องสอนให้คนมีปัญญา ไม่ใช่งมงายไม่ใช่บ้าบุญ บุญกับบาปมึงทำยังไงถ้ามึงทำชั่วนะมึงทำบุญมึงก็ต้องตกนรกบุญคือบุญบาปคือบาปมันลบล้างกันไม่ได้ มึงฆ่าคนตายมึงก็ติดคุกมึงทำบุญมา100 วัดมึงก็ติดคุกยกเว้นมึงอยู่ชั้น14เห็นไหมนั้นการที่พระมาเดินบิณฑบาตที่ตอนเช้าเนี่ย ก็แค่มาเดินโปรดสัตว์ แต่ใครสะดวกก็ทำใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรพระได้อาหารพอดำรงชีพได้ก็หยุดพอแล้วก็หยุดละนี่มึงขนมึงหอบมึงหิ้วมีทีมงานขนนี่แม่งหนักหนาแต่หากขนไม่ไหวแม่งไปเอาลำบากสัตว์อีกต้องเอาสัตว์มาช่วยบิณฑบาตแล้วยังมีคนมาเถียงแทนว่าเฮ้ยเอาพระท่านจะเอาไปเผื่อลูกศิษย์ลูกศิษย์มึงก็ต้องมาเดินตามพระ นะกูเลยเบื่อแล้วบางทีกูเบื่อศาสนา นะผมไม่มีศาสนาก็ได้นะ ไม่มีความจำเป็นเลย ถ้าศาสนามันมีคนที่เผยแผ่พระพุทธศาสนามันโง่ขนาดนี้กูขอเป็นศาสดาเองแล้วกันวะจะได้จบ อะไรกันเราอุตส่าห์ให้สติ ยังเสือกมาหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะโคตรเซ็งอ่ะ นะแล้วบอกถ้ามึงตายนะมึงก็สั่งลูกเมียไว้เลยนะว่าไม่ต้องทำบุญ กูตายแล้วกูจะไปรู้เรื่องอะไร นะกูตายแล้วกูจะรู้เรื่องอะไรคุณว่างานศพนี่จัดเพื่อคนตายหรือเพื่อคนเป็น เอางานศพเนี่ย กูตายแล้วกูไม่สนหรอกกูจะศพกูโยนให้หมาแดกกูยังไม่สนเลยกูไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ว่าการจัดงานศพมันจัดเพื่อคนเป็นนะ ไอ้ที่พระมาสวดเนี่ย คนตายมันจะไม่ได้ยินอะไรหรอก นอนอยู่ในกล่อง นะครับใช่ไหมก็มีญาติโยมที่มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรม ผมยกตัวอย่างนิทานให้ฟังเรื่องนึงบอกนะ งานศพนายอำเภอนะ ทำไมคนน้อยกว่างานศพพ่อนายอำเภอ <laughs> ใช่ไหม ครับมีนิทานมีคนพายเรือสวนกันไปไหนมาอ๋อไปงานศพพ่อนายอำเภอ ไอ้คณะนี้เฮ้ยไปพวกเราเดี๋ยวเราจะไปงานศพพ่อนายอำเภอ เขาพายเรือมาถ้าว่ามีคนพายเรือกลับมาไปไหนมาเหรออ๋อเพิ่งกลับจากงานศพนายอำเภอ บอกงานเดียวกันไหมเนี่ยสรุป นายอำเภอตายแล้วไอ้คนที่กำลังจะพายเรือไปงานศพพ่อนายอำเภอเอาเฮ้ยเลี้ยวกลับ นะ งานศพ นายอำเภอเนี่ย คนจะน้อยเพราะนายอำเภอไม่มีประโยชน์แล้วตายแล้ว แต่งานศพพ่อนายอำเภอเนี่ยครับ จะมีแขกมาเยอะมากทั้งรู้จักทั้งไม่รู้จัก แต่เข้ามาเพื่ออะไรเพื่อจะให้มานายอำเภอเห็นหน้าว่ากูมางานศพพ่อมึงนะ จริงไหม แต่ในงานศพนายอำเภอเนี่ย จะอาจจะเหลือแค่ญาติสนิทมิตรสหายที่ใกล้ชิดเท่านั้นเองนะ มาที่มาด้วยความอาลัยรัก แต่คนอื่นกูจะไปทำไมนายอำเภอมันตายแล้ว เห็นหรือยังดังนั้นงานศพมันไม่ได้เพื่อคนตายแต่มันเพื่อคนเป็น แล้วพี่บอกมึงตายกูไม่สนหรอกวันที่กูตายแล้วกูยังไงก็ได้กูไม่รู้รับรู้แล้วนะ แต่ว่าตอนกูยังอยู่เนี่ยขอทำประโยชน์ให้สังคมหน่อยได้ไหมแต่ตอนตายแล้วมึงไม่สนใจแล้วไม่รับรู้แล้ว นะ ที่นี่นะ ถ้าเกิดจะติดตามผมต้อง ติดตามแล้วต้องคิดครับ อย่าเอาไอ้ความคิดของคุณมาผมไม่ได้บังคับให้คุณเชื่อฉะนั้นไม่ต้องมาทะเลาะกับผมในเรื่องไม่เป็นเรื่อง พระดีๆก็มีกูก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย แต่ผมรับไม่ได้พระที่ไปเอาลาหมามาลากของเลื่อนลากของเนี่ยนะมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าวะเนี่ยฮะ โอเคนะเนี่ยชัดเจนพอไหมมีอะไรเนี่ยโอ้โหด่ากูกันจังเลยเนี่ยฮา กูไม่สนหรอก ผมเป็นประเภทแต่ว่าผมเป็นคนนอกคอกนอกศาสนาก็โอเค นะครับ นะ เท่าที่ผมเป็นเด็กวัดมาอาหารที่เยอะๆที่เหลือมีคนไร้บ้านคนจรจัดมารอที่ศาลา แล้วห่ออาหารพวกนี้กลับไปกิน พระเขาฉันไม่หมด ทำบุญมาก็ให้กลับไปลองดูศาลาหลังวัดคนเร่ร่อนรอกันเป็นร้อย ตกลงมึงจะทำบุญกับพระหรือมึงจะทำบุญกับคนจรจัด ฮะถ้ามึงจะทำบุญกับคนจรจัดมึงก็ขนไปเองสิถ้ามึงรู้ว่ามีคนจรจัดรอที่วัดมึงก็ขนไปเลยอย่าให้พระต้องลำบาก เลอะเทอะชิบหาย แล้วบอกว่าถ้าเกิดเอาพระมา เอาลามาลากพระบิณฑบาต งั้นก็ห้ามเอาควายไถนาเอา กูกำลังพูดถึงพระ มึงเอาชาวนามาเทียบได้ไงไอ้พวกก็บอกงั้นรถม้าลำปางก็ผิดเอา มึงไปคนละเรื่องละ ไอ้รถม้าลำปางนะ มึงก็รถม้าลำปางก็เป็นอาชีพของเขา คือบริการนักท่องเที่ยว นะครับส่วนจะบาปจะกรรมหรือเปล่ากูไม่รู้หรอกนะคิดกันเอาเอง แต่พระเอาสัตว์มาเนี่ยเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะขนของเพื่อตัวเองเนี่ยนะ อันนี้มันผิดอยู่แล้วจะเอาพระไปเทียบกับรถม้าลำปางได้ไงวะ จะไปเทียบกับชาวนาเทียบควายไถนาได้ไง หรือกีฬาม้าแข่งอีกเฮ้ยพวกแข่งม้าละเอาพวกมึงไปกันใหญ่แล้ว เลอะเทอะละเลอะเทอะแล้วนะ ใช่ไหมไอ้ขุนไกรมึงเป็นไร ทำไมกูจะต้องไปลากไอ้พระล่ะ ใครอยากก็ไปลากกันเองสิครับ แต่กูว่ามันทุเรศนะที่จะต้องนอนรอให้พระขนข้าวมาให้แดกปล่อยแม่งอดเถอะ นะและไอ้ส่วนที่อยากจะทำบุญให้คนจรมึงก็ไปทำกับคนจร ไม่ต้องผ่านพระ ว่าพระไม่ได้นะครับเรื่องนี้เพราะพระปฏิเสธไม่รับไม่ได้ทำไมจะปฏิเสธไม่ได้ นะ คนใส่บาตรเขาก็ใส่ตามที่เขาจัดไว้ ก็คือในแต่ละเช้ามันไม่ได้มีคนใส่คนเดียว มันมีคนใส่ตลอดทางใส่เสร็จพระก็ให้ศีลให้พร นะครับ เหลือคือการพิจารณาและฉัน ก็นี่ไงคนมันก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าก็มีคนใส่เยอะ ก็คุยกันเนี่ยพี่สลับกันคนละวันไหมเพราะพระท่านแดกไม่หมด ทำไมพระจะไม่มีสิทธิปฏิเสธนะพระก็สอนได้เนี่ยญาติโยมทำบุญน่ะให้มันพอกำลัง นะทำแบบนี้ไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอกนะเพราะอาตมากำลังจะลงนรกอยู่แล้วเนี่ยเพราะโยมขนใส่จนล้นบาตรหมดแล้วเนี่ยข้าวก็ร้อนมือก็พองนะครับจะโยนทิ้งตรงนี้ก็กลัวญาติโยมเสียใจจะเทหมาแดกก็ไม่ได้แต่ว่าและการที่คุณเตรียมของมาเหลือเนี่ยเตรียมมาแล้วเนี่ยถ้าตักบาตรแล้วมันเหลือคุณก็ไปกินได้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทิ้งนี่ เป็นการประหยัดอีกต่างหากนะถ้าผมเป็นพระก็บอกไม่ต้องทำมันเยอะหรอกนะมันเหลือก็ดีแล้วไงก็เก็บไว้จะได้ประหยัดมัธยัสถ์ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นต้องมาประเคนยัดลงบาตรกู เถียงกับมนุษย์พวกนี้ผมเหนื่อยว่ะบอกตรงเลยแม่งไม่มีสติ ผมผิดหวังในตัวพี่มาก ก็เรื่องของมึง ถ้าเอาไปแจกโรงเรียนที่อยู่ข้างวัดจะผิดไหมมึงก็ขนไปแจกเองสิ <laughs> มึงจะลำบากพระทำไมล่ะถ้ามึงอยากจะทำบุญ นะครับมึงก็ไปเลยมึงก็ไปตรงเป้าหมายหรอกถ้าโรงเรียนอยู่ข้างๆวัดเด็กขาดแคลนอาหารมึงก็ขนไปเองอย่าลำบากพระ พูดได้คิดแต่ต้องเชื่อกูมึงไม่ต้องเชื่อกูหรอกนะแต่มึงเถียงกูไม่ได้แล้วกันนะ ผู้อาศัยยากไร้อาศัยข้าวก้นบาตรก็มีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องม้าลากรถม้าปางช้างคงต้องหยุดหมดครับเกี่ยวกันไหมเนี่ยกูกำลังพูดถึงการที่พระไปบิณฑบาตแล้วต้องเอาสัตว์ไปขนของ แล้วมึงไปเกี่ยวอะไรกับปางช้างปางม้าอีก และไอ้คน ที่รอข้าวก้นบาตร ตกลงมึงจะตักบาตรกับพระแล้วมึงจะตักบาตรกับไอ้คนที่รอข้าวก้นบาตรมึงก็ไปทำให้มันตรงวัตถุประสงค์ดินี่มึงเล่นให้พระรับผิดชอบทั้งหมดเลยเหรอฮะ กูงงชิบหายเลยใช่ไหมมึงก็ลากแฉไปเรื่อยคุยกับคนพวกนี้นะมัน น่าเขกโหลกไหมล่ะ ครับ ผมอ่านแล้วหงุดหงิดเลยก็ต้องไลฟ์สดเรื่องนี้เลยความจริงมีเรื่องอื่นจะคุยนะแต่ขอสั่งสอนคนนี้นะเพราะเรื่องการเมืองเรื่องอะไรกูว่าไม่สำคัญนะคนไทยโง่ เนี่ย ไอ้นี่เป็นเรื่องแล้วกีฬาวัวชนทารุณสัตว์อ่ะ มันจะผิดไหมเอามึงก็คิดเองได้ <laughs> ต้องให้กูบอกด้วยเหรอฮะกีฬาอยู่ตีไก่ชนวัวเนี่ย มึงก็คิดเองดิมันเกี่ยวอะไรกับพระกูกำลังคุยถึงเรื่องพระเอาบิณฑบาตไปเรื่อยเลยเนี่ยนะกูละเซ็งเนี่ย ถ้าคนจิตใจคิดลบก็จะคิดลบไปทุกเรื่องนี่ผมคิดบวกนะ ฮะ มันคิดลบยังไงไม่ได้คิดจะบวก โอ้ แล้วที่ลำปางหรือตามชายหาด เข้าข่ายด้วยหรือเปล่าดูมันไปกันใหญ่แล้ว พระชนบทกับพระในเมืองต่างกันก็พระเหมือนกันแหละ พระบางคนก็อาจจะเป็นแพะก็ได้ เอานะ ผมเห็นนะ ที่หน้าตลาดสดสัมมกรเนี่ยมีพระมาตั้งแถวทุกเช้าเลยนะกูอยากจะเอาน้ำมาไล่สาดแม่ง <laughs> เช้ามาก็มีรถขนพระมายืนตั้งแถว จากที่เดินบิณฑบาตก็มายืนรอเป็นขอทาน นะไอ้ชาวบ้านแม่งก็ เอา ซื้อของตลาดนัดก็ใส่แล้วก็ไปเวียนเทียนมีเรื่องอื่นพูดเถอะมึงไม่อยากฟังมึงก็ออกไปดิ ทำไมเรื่องนี้มันไม่สำคัญเหรอ กูว่าเรื่องนี้ทำให้คนไทยฉลาดขึ้นนะ ฮะ มึงไม่อยากฟังมึงก็ออกไปมึงจะมาให้กูเปลี่ยนเรื่องพูดได้ไงอ่ะ ตลกไหมเปลี่ยนเรื่องเถอะไม่อยากฟังเอาก็เรื่องของมึงนี่เหมือนกันแต่กูคาใจไว้เรื่องนี้กูอยากจะพูดเรื่องนี้ ผมอาจจะเป็นขบฏก็ได้นะเอาขอเป็นขบฏศาสนาแล้วกันมานะครับ จะขับผมออกจากความเป็นพุทธก็ได้นะกูไม่แคร์หรอก ถ้ามีศาสนาแล้วทำให้โง่เงางมงายนะกูไม่ต้องมีก็ได้ คุณทนฟังความจริงกันไม่ได้เหรอ เออ